ไอ้ควย ไอ้ควย เต็มคาราเบล มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม ไอ้ควย เต็มคาราเบล มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล
ลพบุรีส่งเข้าประกวด
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เลือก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  ไอ้ควย ไอ้ควย เต็มคาราเบล มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล
ลพบุรีส่งเข้า
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เลือกเลือกเลือก